กด X เป็นการระเบิดสีชมพูโอ้ยระเบิดยานอวกาศแตกตูมเอาละครับมาอยู่กับผมเรียกก็คือนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Anodite นะครับผมหรือพลังของเกวนนะ พลังงานบริสุทธิ์ที่แข็งแกร่ง หาตัวจับยาก <laughs> พลังที่อยู่ภายในตัวเจ้าเกวนเทนนิสัน นี่นะครับผมก็จะมา พามาเอากันนะครับผมก่อนอื่นก็ให้มาที่ยานเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเลยนะ เป็นยานเดียวกับการทำ นาฬิกาเวอร์ชันสองนะครับผมหรือนาฬิกาภาค Alien Force นะครับ อ่าและจุดนี้ก็คือจุดรับนาฬิกานะครับ แต่ว่าปุ่มนี้นะครับจะเป็นการ restart class นะ ก็คือใครที่ไม่อยาก restart ใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่จากศูนย์นะครับ อย่ากดตัว R นะครับผมให้กดตัว E นะครับ นี่ที่เขียนไว้ใน Force Liberate นะครับผมก็คือการทำให้นาฬิกาของท่านผู้ชมเป็นภาค Force นะครับ ก็คืออัปเกรดเป็นเวอร์ชันสอง นั่นเอง นี้ผมจะมารีวิว Anodite ก็เลยจะมา นี่รับพลังของนางนะครับ Anodite Classes พลังของเธอนะฉันขอได้ไหม เออแปลงร่างเป็นชะนี ไม่ใช่แล้ว อึ้ง นะครับ อ่าเราก็ได้มาเรียบร้อยนะฮะ แล้วกด Z แปลงร่างเป็น Anodite โอ้โหเว้ยโคตรเท่แล้วกด Z อีกรอบหนึ่งอ้าว จะกด Z สองรอบทำไมล่ะ แปลงร่างเป็น Anodite หืม Anodite ฝึแล้วกด X เป็นไง กด X เป็นการระเบิดสีชมพูโอ้ยระเบิดยานอวกาศแตกตูมถล่ม กดตัว C เป็นบินนะครับผม อ่า กดตัว C เป็นบินนะ กดคลิกธรรมดาทำอะไรได้ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปกลับโลกนะครับผม กลับไปที่โลกกัน แล้วว่าดูว่านางทำอีหยังได้บ้าง แต่ตอนนี้ครับผมพลังออร่าเออล้น ลันสุมลตนสปริตรังกรัสตนะ ไปแล้วก็กด X ปูมนี่ครับระเบิดจะเป็นสีชมพูอย่างนี้เลย นะฮะ แล้วก็กดคลิกธรรมดาไม่มีอะไร กด F ไม่มีอะไร กด C นะเป็นการบินนะครับผม แล้วใครเข้ามาทิ้งไอ้ Diamond Head ไว้ตรงนี้นะฮะ บินก็ถือว่าเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผม ก็เร็วระดับหนึ่งนะฮะ ถือว่าพอใช้ได้ความเร็ว นะครับ ก็ระเบิดไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหว่าจะเป็นก้อนวงกลมสีชมพูเลย กด Z ข้างบนนี้จะเป็นไง กลับร่างเดิม อือหือเฮ้ย ถ้าเราแปลงร่างมันจะมืดเหรอ อ๋อไม่เกี่ยว แล้วเมื่อกี้มันมืดน่าจะบั๊กนะฮะนี่ ถือว่าโมเดลก็ใช้ได้ แต่พลังยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ กด C ก็บิน กด X ก็ระเบิดตูมอย่างนี้นะ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อะไรอะ วิวแก๊กเหรอ อ๋อ แต่งตัวเป็นวิวแก๊กเฉยๆเฮ้ย มีดาบเอสคารอนด้วย เอ้ย นี่มันเกินไปแล้ว โอ้โห ดาบเอสคารอน drop ซะด้วย โอเคนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับ Anodite นะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วจ้า อู้ฮู้